สบายดีครับสบายดีสมลมอันคนเลียงซั์สุขุชนเนาะมาเนี่พผ้าทุกคนมาเบิงหรือว่ามาอันหักษามาเป็นปัวโง่ที่จอยเนาะสัดจอยสัตว่ายากินยาดีเลยนะหรือว่ามันเป็นเฮบเป็นนันเบิงมาอนี่เข้ามาเป็นปัวกันเบิ้งเลยว่าเข้าซีไซย,ยาตัวใดเบิงวิดีโอนี่ไปนี่เข้าสามารถซื้อ,อยามาซัก ให้งัวของเราได้เลยเนาะไม่ยาตัวแดงๆนี่ไปเบิ่งกันเลยอ่าสาหรับงัวที่บ่มากกินยาเนาะหรือว่ากินยาเลือกนะกินมายมอมมาย้อม,ม,มคือบ่กกินหาวบวกกินลายสิเขาสามารถใส่ย,ยาตัวนี้เลยเนาะไบโอบีคอมเพล็กเดี๋ยวเสียห้เบิ่งอันขวดของมันแต่ตอนนี้เขาขออนุญาตซักกันสำหรับวิธีการใส่ย,ยาเนาะยาตัวนี้เขาซีซักเข่าก,ขกามสี่เนาะ ซักบอลใ้ก็ได้บบอลที่เป็นกามซีนแล้ก็ยาไอโบอรเม็กตัวนี้แมนจะซักขาลืบอนังเนาะแบบเฮาตึงนางออกมาแล้วปักเขาระวงังนางกับอันซีนนั100่นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่ก,กำลังซักให้เขาเจ้าอยู่อันนี้ก็ นี่กับแม่ยาที่เขาน้ำใสปินปัวลวากาัหักซาโรคขาดสารอาหารหรือขาดวิตามินนั่นเองเนาะยาพอยาตัวนี้จะไป่วยเรื่องซักเข่ากามสินหรือลืมหนังเพื่อป้องกันและปินปัวโรคขาดวิตามินบีเพิ่มความต้านทานและผื่นตัวไวจากการที่เสียพยาธิอื่นๆเนาะเขาสามารถใส่ยาตัวนี้หลังจากที่ง้วงเขานี่ป่วยเป็นไข้เป็นโรคอีกอย่างต่างๆเนาะ เวลามันหายไหมแล้วเขาจะซีดยาตัวนี้ให้มันฝืนตัวได้ไวกว่าเก่เาแล้วก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแห้งให้งัวควายของเขาเนาะหรือว่าเป็นมูก็ได้แต่เขาคนอันน้ำใสคบคู่ไปกับยานเนาะไอเบอร์เมกตัวนี้ตัวนี้จะแม็นยาทายทายจำพวกกาฟา,ฟากร์ภายในเภายในก,กับชิม,มีพวก เฮปบ่มินบ่เฮาบ่มัดบ่สินี่เนาะภายในไกีเป็นจำพวกแมททองหรือว่าแม่แดงออหยังต่างๆมันจะสามารถขับท้ายได้หมดเลยเนาะยาตัวนี้สำหรับภกยที่มีปัญหาเกี่ยวกับสั์เลี้ยงบ่ว่าจะเป็นง่วควายมูมาเป็ดไก่ยังต่างๆสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะยินดีให้คำปรึกษาฟรีด้วอันนี้ ไอที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม่อง YouTube หรือหน่อยไว้เด้เพื่อจะบัฒพาการอัพคลิปที่เป็นประโยชน์และให้ความห่วแบบนี้เจอกันคลิปต่อไปได้อ